เพจที่เราเจอแน่ใจได้ยังไงว่าไม่ใช่เพจปลอม เพราะตอนนี้เพจปลอมระบาดหนักมาก แล้วก็มาหลอกให้เราโอนเงินบ้างล่ะ หลอกให้เสียเงินไปฟรีๆบ้างล่ะ หรือไม่ก็มาดูดข้อมูลของเรา แล้วเราจะสังเกตยังไง มาดูวิธีเช็คกันค่ะ สวัสดีค่ะพบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น Panraphee ทุกวันนี้มิจฉาชีพมาในสารพัดรูปแบบเลยนะคะ พอเราทันมุกนึงก็เปลี่ยนไปเป็นอีกมุกนึง มาทั้งการโทร การส่งไลน์มา ส่ง SMS มา และที่ระบาดหนักมากๆตอนนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเพจปลอมค่ะ ซึ่งเพจปลอมนี้บางทีก็อาจจะไม่ได้มาหลอกเราตรงๆ แต่ก็จะเป็นกับดักที่ล่อเราไป จนกระทั่งพอเรามารู้ตัวอีกที เสียเงินไปซะแล้ว และจะได้เงินคืนก็ยากมากค่ะ แล้วเพจปลอมพวกนี้หน้าตาเป็นยังไง วันนี้เอิ้นรวบรวมตัวอย่างมาให้ดูพร้อมกับวิธีสังเกตเพจปลอมที่เป็นอันตราย เราจะได้ไม่หลงเป็นเหยื่อกันนะคะ เพจปลอมแบบแรกที่มักจะเจอกันก็คือ รับทำใบขับขี่ออนไลน์ทำได้เลยไม่ต้องสอบ เพจประเภทนี้ที่บอกว่ารับทำใบขับขี่ทางออนไลน์มีเยอะมากเลยนะคะ จนกรมการขนส่งทางบกต้องออกมาเตือนเลยล่ะว่าอย่าหลงเชื่อเพจรับทำใบขับขี่ปลอมทางออนไลน์ และอย่าโอนเงินโดยเด็ดขาด เฉพาะที่ตรวจพบก็มีมากถึง 23 เพจเลยล่ะ คนเชื่อเยอะเชื่อน้อยก็ลองคิดดูสิคะ โดยมิจฉาชีพจะอ้างว่าสามารถรับทำธุรกรรมกับกรมการขนส่งทางบกผ่านทาง Facebook โดยเฉพาะรับทำหรือต่ออายุใบขับขี่รถยนต์ เพจพวกนี้เขาก็จะนำรูปตราสัญลักษณ์กรมการขนส่งทางบกมาใส่ในรูปโปรไฟล์ หรือว่านำรูปภาพของผู้ที่ได้รับใบขับขี่มาแอบอ้างเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ โดยจะโฆษณาหลอกลวงว่าสามารถออกใบขับขี่หรือต่ออายุได้โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานขนส่ง ไม่ต้องสอบด้วย ไม่ต้องอบรมอีกต่างหาก แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง ซึ่งจะเรียกค่าดำเนินการอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 6,000 บาท แต่บางทีรอบเดียวไม่พอ ขอให้โอนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลายๆ รอบรวมกันก็เป็นหมื่นนะคะ และเมื่อเราโอนเงินไปแล้ว ก็เงียบหาย ใช่ค่ะ สูญเงินแล้วแน่นอน ซึ่งกรมการขนส่งเขาก็ย้ำนะคะว่าผู้ที่จะขอรับใบขับขี่ทุกชนิดก็จะต้องผ่านหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบเอกสาร ผ่านการอบรม ผ่านการทดสอบร่างกาย ผ่านการทดสอบข้อเขียนแล้วก็ทดสอบขับรถ ไม่มีทางลัดแบบที่จ่ายเงินแล้วได้ใบขับขี่เลยแบบที่เขาว่ามา อย่าหลงเชื่อนะคะ ซึ่งผู้ที่ต้องการขอรับใบขับขี่ใหม่จองคิวเข้าใช้บริการ เช่นทำใบขับขี่ต่ออายุใบขับขี่ หรือขอหนังสือรับรองการอบรมจากโรงเรียนสอนขับรถล่วงหน้าผ่านทางแอปพลิเคชัน DLT Smart Q ดีกว่านะคะ จะได้ไม่โดนหลอก แต่ไปโหลดแอปดูให้ดีๆด้วยนะคะว่าเป็นแอปของจริง DLT Smart Q จะต้องจัดทำโดย Department of Land Transport Thailand นะคะ สังเกตกันดีๆด้วยล่ะ ซึ่งเพจปลอมที่อ้างเป็นหน่วยงานรัฐไม่ใช่มีแค่ใบขับขี่เท่านั้นนะคะ อีกอย่างที่ระบาดก็คือเพจหลอกหางาน ซึ่งเขาก็จะปลอมว่าเป็นของกรมการจัดหางานค่ะ ซึ่งใช้วิธีเดียวกันกับกรมการขนส่งทางบกนั่นแหละค่ะ ใช้โลโก้ ใช้รูปโปรไฟล์ของกรมการจัดหางานเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็แอบอ้างว่ามีการรับสมัครงานทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ แต่ก็ลองสังเกตชื่อเพจดีๆด้วยนะคะ บางทีก็เขียนไม่ครบ เป็นกรมหางานบ้างล่ะ กรมจัดหางานบ้างล่ะ อาจจะไม่ได้ครบว่าเป็นกรมการจัดหางาน เช็คกันด้วย อันนี้อาจจะเป็นจุดที่สังเกตได้ง่าย ทีนี้พอมีคนหลงเชื่อกดสมัครงานไป ก็จะโดนหลอกโอนเงินค่ะ ซึ่งทางกรมการจัดหางานได้เตือนทุกคนนะคะว่าอย่าหลงเชื่อเด็ดขาด เพราะทางกรมไม่ได้มีนโยบายแบบนี้ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมเจอเพจลักษณะนี้ก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจตามท้องที่ที่เกิดเหตุ หรือแจ้งเรื่องที่สำนักงานจัดหางานจังหวัด หรือสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 หรือว่าโทรสายด่วนกรมการจัดหางานตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ ส่วนเพจปลอมต่อไป เพจปลอมที่พักระบาดหนักมากยิงโฆษณากันรัวๆเลย ใครที่กำลังหาที่พักผ่อนสบายๆที่เที่ยวสวยๆดูกันให้ดีๆนะคะ อาจจะเสียตังค์ฟรีแถมไม่มีที่นอนด้วย ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจไซเบอร์ก็ได้เตือนภัยเพจ Facebook ปลอมที่สร้างขึ้นเลียนแบบเพจโรงแรมจริงๆ แอบอ้างเป็นเจ้าของที่พักหรือแอดมินหลอกลวงประชาชนให้โอนเงินค่ามัดจำ โดยมิจฉาชีพจะใช้วิธีหลอกอยู่ 2 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 สร้างเพจ Facebook ที่พักปลอมขึ้นมา แล้วก็ใช้ชื่อเพจให้เหมือนกับเพจจริง เลียนแบบภาพโปรไฟล์ภาพหน้าปกเนื้อหาและโปรโมชั่นต่างๆ เรียกได้ว่าก๊อปกันมาจากเพจจริงเลยแหละ เพื่อที่จะหลอกลวงผู้เสียหาย วิธีที่ 2 ใช้บัญชี Facebook อวตารแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มแนะนำโรงแรมหรือที่พักต่างๆ แล้วก็โพสต์หลอกว่ามีที่พักหลุดจองราคาดี แล้วพอเหยื่อหลงเชื่อโอนเงินไป ก็จะไม่สามารถติดต่อเพจนั้นได้อีกเลย หรือที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ พอไปถึงที่แล้วไม่มีที่พักให้ค้าง ซึ่งกรณีแบบนี้มีผู้เสียหายแล้วกว่า 238 ราย ความเสียหายรวมหลายล้านบาทค่ะ วิธีป้องกันตัวจากเพจโรงแรมที่พักปลอมแบบนี้นะคะ ก็คือจะจองเนี่ยก็จองกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือดีกว่า อย่างเช่น booking.com Traveloka หรือว่า Agoda แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมโทรสอบถามที่พักนั้นๆ ก่อนที่จะโอนเงินกันด้วยนะคะ ต่อไปก็เป็นเพจของธนาคารปลอม มันใกล้ตัวจนน่ากลัวมาก ธนาคารออมสินก็ได้ออกมาเตือนทุกคนเลยนะคะว่ามีเพจ มี SMS และเว็บไซต์ที่ปลอมเป็นธนาคาร แอบอ้างโลโก้แล้วก็ชื่อ รวมถึงบริการสินเชื่อของธนาคารออมสินไปแอบอ้างส่งข้อความ SMS สร้างเพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์แอบอ้างเพื่อเชิญชวนกู้เงิน พร้อมแนบลิงก์ไลน์ให้กดรับสิทธิ์ซึ่งธนาคารออมสินเผยว่าทางธนาคารไม่มีนโยบายให้กู้เงินผ่านทางช่องทางไลน์และไม่มีการเผยแพร่ข้อมูลลักษณะดังกล่าวนะคะ ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมเห็นคิดไว้เลยค่ะว่าน่าจะเป็นเพจปลอม อย่าหลงเชื่อ อย่าแอดไลน์โดยเด็ดขาด เพราะนอกจากจะไม่ได้เงินกู้จากธนาคารแล้ว ยังจะเสียเงินด้วยนะ เพราะทันทีที่กดลิงก์คนร้ายก็อาจจะเข้ามาควบคุมทุกอย่างในโทรศัพท์ของเราได้เลย นี่ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างส่วนหนึ่งของบรรดาเพจปลอมที่เป็นอันตรายแล้วก็ระบาดอยู่ตอนนี้นะคะ แต่เดี๋ยวมันก็จะมีงอกออกมาใหม่ได้เรื่อยๆค่ะ จะมาในหลายรูปแบบ ฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเนี่ยเรามาดูวิธีสังเกตเพจปลอมกันดีกว่า เพื่อที่จะได้ไม่ว่ามาไม้ไหนเจอแบบไหนก็จะได้ระมัดระวังป้องกันตัวเองได้ค่ะ ซึ่งเพจปลอมนี้นะคะก็จะแบ่งเป็นได้ 2 ประเภทใหญ่ๆค่ะ ก็คือประเภทที่จัดการโดยบอทกับประเภทที่มีคนหนึ่งไปปลอมตัวเป็นอีกคนหนึ่งแต่ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็จะมีวิธีสังเกตเบื้องต้นได้คล้ายๆกันแบบนี้ อย่างแรกเลยค่ะ ลองดูสัญลักษณ์ตรวจสอบยืนยันตัวตนนะคะ ถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นเครื่องหมายถูกในวงกลมสีฟ้าแบบนี้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเพจจริงขององค์กรต่างๆ ก็มักจะมีสัญลักษณ์ตรวจสอบยืนยันตัวตนแบบนี้ละค่ะ แต่มันก็ไม่ได้เสมอไป ดังนั้นอีกวิธีหนึ่งของการดูเพจ Facebook ปลอมก็คือการเข้าไปดูในรายละเอียดของเพจค่ะ โดยเข้าไปที่ about หรือว่าเกี่ยวกับตรงใต้รูปโปรไฟล์ แล้วก็ไปที่ความโปร่งใสของเพจ ทางด้านขวา และกดดูทั้งหมด ตรงส่วนนี้ล่ะค่ะ จะโชว์ประวัติการเปลี่ยนแปลงชื่อเพจ คนที่จัดการเพจ ซึ่งถ้าเป็นเพจปลอม ก็อาจจะได้เห็นชื่อเพจที่เคยใช้มาก่อนหน้านี้ด้วย หรือว่าคนดูแลเพจที่เป็นชาวต่างชาติ แบบนี้มันดูมีพิรุธแล้วไหมล่ะ น่าสงสัยสุดๆเลย แล้วบ่อยครั้งมิจฉาชีพก็จะใช้วิธีซื้อโฆษณาบน Facebook แบบที่หลายๆคนเจอ แล้วก็บอกว่าขายของแบรนด์เนมแต่ว่าลดกระหน่ำสุดๆ แบบที่เรียกว่า 70-80% ถูกเวอร์ขนาดนี้ เอิญก็เจอมาเหมือนกันค่ะ เจอยิงโฆษณามา หลอกว่าเป็น King Power นี่มีโลโก้ King Power แล้วก็บอกว่าเนี่ยกระเป๋าแบรนด์เนมชื่อดัง ราคาเป็นแสนเลยค่ะ แต่ขายแบบหลักพันน่ะ มันจะถูกอะไรขนาดนั้น แน่นอนค่ะว่าพอเอิญเห็นแบบนี้เอิญก็คิดก่อนเลยว่าเพจปลอมแน่ๆ หลอกลวงแง่ๆ ก็เลยลองเข้าไปดูแล้วก็ใช่จริงๆด้วย แล้วเอิญก็ได้อีเมลไปแจ้งทาง King Power ว่าเนี่ยเจอเพจปลอมดูแล้วน่าจะเป็นการหลอกลวง ซึ่ง King Power เขาก็ตอบเมลกลับมาเหมือนกันนะคะ เขาก็บอกว่าใช่แล้ว เขาว่าได้รับการแจ้งเรื่องเพจปลอมเยอะ และสิ่งที่เราได้เจอเนี่ยก็เป็นเพจปลอมจริงๆ แล้วบางทีเนี่ยก็จะเจอประเภทแบบว่าหลอกให้ไปลงทุนด้วย แล้วก็ได้ฝากแจ้งเตือนประชาชนมาด้วยนะคะ ว่าให้ระมัดระวังเพจปลอมเหล่านี้ นี่เลยค่ะ ถ้ากรณีแอบอ้างชื่อ King Power นะคะ ก็ให้ไปตรวจสอบช่องทางที่ถูกต้องตามนี้ และนี่ก็คือวิธีสังเกตเพจ Facebook Instagram X ของจริง ที่เป็นของ King Power ซึ่งวิธีการตรวจสอบแบบนี้ก็สามารถนำไปใช้กับแบรนด์อื่นๆได้เหมือนกันนะคะ และนอกจากโฆษณาประเภทของถูกเกินจริง อีกอย่างหนึ่งที่เจอกันบ่อยๆ และเล่นเอากระทรวงดิจิทัลถึงกับเดือด ก็คือเพจหลอกลงทุน
ซึ่งทั้งทางกระทรวงดิจิทัลและทางการตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ออกมาเตือนโฆษณาทำนองนี้เอาไว้ ซึ่งโฆษณาเหล่านี้จะมาทั้งทาง Facebook Line หรือสื่อโซเชียลมีเดียอื่นๆ โดยเอาชื่อโลโก้หรือแม้แต่ชื่อของ CEO บริษัทใหญ่ๆ มาอ้างให้ดูน่าเชื่อถือ แต่จริงๆ แล้วบริษัทเหล่านั้นไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย ซึ่งก็มีคนโดนหลอกไปแล้วนะคะ เอาแค่บริษัทเดียวก็มีคนโดนหลอกไปแล้วกว่า 200 ราย มูลค่าความเสียหายกว่า 25 ล้านบาท ซึ่งเราก็ต้องเช็คข้อมูลให้ดีๆก่อนนะคะ ทั้งจากตัวบริษัทที่ปรากฏชื่อในโฆษณาหรือตลาดหลักทรัพย์ที่ www.set.or.th หรือสื่อโซเชียลมีเดียทางการของตลาดหลักทรัพย์ หรือสอบถามได้ที่ SET Contact Center 020099999 และถ้าเราเจอใครมาชวนลงทุนหรือระดมทุน ก็ต้องไปเช็ครายชื่อดูว่าเป็นผู้ให้บริการในตลาดทุนที่ได้รับอนุญาตโดยกลต.หรือไม่ รวมถึงค้นหาผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอนุญาตทั้งหลักทรัพย์และสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อช่วยในการตัดสินใจลงทุนที่ SEC Check First ทั้ง www.sec.or.th และแอป SEC Check First หากไม่มีรายชื่อที่ได้รับอนุญาตโดยกลต.ก็อาจจะสันนิษฐานไว้ก่อนได้เลยว่าไม่น่าเชื่อถือ
แล้วมุกใหม่ล่าสุดเงินดิจิทัล 10,000 บาทแหมไวจริงๆยังไม่ทันไรเลยค่ะยังไม่ได้มีประกาศอะไรออกมาเป็นทางการแต่มีแอปปลอมออกมาแล้วนี่หน้าตาแอปปลอมแอปเงินดิจิทัล 10,000 แบบเนี้ยแอปปลอมนะคะมีให้โหลดบน Android ทั้งๆที่รัฐบาลชุดใหม่เจ้าของนโยบายยังไม่ได้ประกาศรายละเอียดอะไรออกมาเลย ซึ่งในตอนนี้ที่ยังไม่ได้มีประกาศทางการเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยใครที่เจอแอปพลิเคชันที่อ้างว่าเป็นแอปสำหรับลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 หรือว่าเป็นแอปที่เอาไว้สำหรับรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทอะไรพวกนี้อย่าหลงเชื่ออย่าโหลดเด็ดขาดนะคะซึ่งเป็นที่น่าสังเกตมากเลยแอปพวกนี้เนี่ยขอบัตรประชาชนของเราให้เราถ่ายรูปด้วยแล้วก็ขอข้อมูลส่วนตัวของเราละเอียดมากอันตรายมากเลยค่ะอาจจะมาหลอกขอข้อมูลของเราแล้วเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายหรือถ้าเลวร้ายกว่านั้นเนี่ยอาจจะทำให้เราถูกดูดเงินแล้วก็เสียเงินเลยก็ได้นะดังนั้นใจเย็นๆนิดนึงนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่แอปพลิเคชันค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะมีมาในรูปแบบของส่งมาทาง LINE ส่งมาทาง SMS ด้วยนะคะซึ่งใน LINE Open Chat ของเราเนี่ยก็มีผู้มาช่วยเตือนด้วยว่าได้รับ SMS ที่พูดถึงเรื่องเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่เป็นการหลอกลวงด้วยเหมือนกันก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะที่มาช่วยเตือนเพื่อนๆกันค่ะและถ้าใครมีเรื่องอะไรที่จะเตือนภัยกันได้แบบนี้ส่งมาบอกเราได้นะคะทางโซเชียลที่ขึ้นอยู่นี้เลยเราก็จะได้นำมาเตือนเพื่อนๆคนอื่นกันด้วยทางรายการแล้วก็ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราค่ะและต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมสนับสนุนรายการนะคะซอสหอยนางรมที่นิยมใช้ทั่วไทยผลิตด้วยกรรมวิธีทันสมัยด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกดเลยกดเลยกดเถิดนะ